สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับวรดาผ้าครามนะคะ ตอนนี้วรดาผ้าครามอยู่ที่ตลาดสมเกียรตินะคะ อยู่ในร้านของวรดาผ้าครามเองนะคะ วันนี้วรดาก็มาเปิดร้านขายปกตินะคะ ก่อนอื่นวรดาผ้าครามขอบพระคุณ FC ใจดีทุกทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนซื้อสินค้าวรดาเรื่อยมานะคะ ขอบพระคุณ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้วรดาอยู่ตลาดนะคะ ขออนุญาตใส่แมสก่อนนะคะ แต่มันก็ไม่มีคนเดินผ่านหรอกค่ะ เพราะว่าตลาดไม่มีคนเลยค่ะ เพราะว่าคนกลัวโควิดเนาะ แต่เราก็รักษาสุขภาพเราดูแลตัวเอง นะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ในวันนี้วรดาก็ในคลิปนี้วรดาก็มีผ้าคลุมไหล่นะคะ โอ้ไม่ใช่ผ้าพันคอค่ะ เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ครามแท้เลยนะคะนี่ค่ะ ครามแท้สวยค่ะ ครามแท้นะคะ ผ้าคลุมไหล่ผืนเล็กนะคะ สวยงามมากค่ะ งานดีค่ะ เนื้อละเอียดนะคะ ไม่มีตำหนิ นี่ค่ะ สวยงามลายหมี่เหมาะสำหรับไปทำผ้าเบี่ยงนะคะ ถ้าลำผ้าเบี่ยง แล้วก็พับเข้าอย่างนี้นะคะทำผ้าเบี่ยง พับเข้าอย่างนี้เป็นผ้าเบี่ยงนะคะ นี่เป็นผ้าเบี่ยงได้ค่ะ วันนี้ช่วงนี้ขายในราคาพิเศษมากนะคะ จากราคาปกติ 450 ไม่ขายนะคะ ตอนนี้ขายแค่ 350 บาทค่ะ 350 บาทจ้า แคปหน้าจอได้นะคะ 350/1 นะคะ 350/1 ค่ะ 350/1 นะคะ ขออนุญาตเอาเบอร์ก่อนนะคะ ลืมเอาเบอร์นะคะ ค่ะ 350/1 นะคะ เมื่อกี้นี่นะคะ แต่เดี๋ยวนี้วรดาจะขายถูกถูกนะคะ แต่วรดาจะ ขอเป็นบวกค่าขนส่งต่างหากนะคะ เพราะว่าเราทำเป็นครั้งละนะคะ ค่าขนส่งครั้งละ50 บาทนะคะ เท่านั้นไม่ได้แพง ซึ่งจะส่งมากมายหลายอย่างก็50 บาทนะคะ เรือนั้นวรดาจะจ่ายให้นะคะ เอาแบบสากลเลยนะคะ เราทำแบบสากลนะคะ ถ้าแบบสากลทั่วไป นะคะ สากลส่ง50 บาทนะคะ ค่าส่ง50 บาท จะเอากี่ชิ้นกี่ชิ้นก็50เท่านั้น รับรองสินค้าไม่ได้ตกค้าง สินค้าพรีเมียมนะคะ สินค้าสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ มีไม่เยอะค่ะช่วงนี้ ชาวบ้านทอไว้แล้วไม่มีที่ขายนะคะ 350/1 นะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอนะคะ 350/1 จ้า สวยค่ะ 350/1 ผ่านไปนะคะ จ้ะมันจะมีคู่ด้วยนะคะ มีคู่ค่ะอันนี้เขาเรียกมีคู่แฝดนะคะ350/2 350/2นะคะ นี่มีคู่แฝดนะคะ350/2นะคะคู่แฝดนะคะ350/2นะคะ350/2จ้า350/2นะคะ350/2จ้า อันนี้คนละลายนะคะ สินค้าสวยสวยเนื้อนิ่มริมละเอียดยิบทุกอย่างนะคะเพราะช่วงนี้มันสินค้ามีเยอะ ชาวบ้านทอไว้แล้วไม่มีตลาดไปขายนะคะ ก็เลย ช่วยซื้อ ช่วยมาไลฟ์มาขายถูกๆช่วยกันทุกคนปกติตรงนี้ขายอยู่490นะคะ อันนี้เราขายถูกๆ350/3นะคะ350/3นะคะ350/3นะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ350/3จ้า350/3นะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ รับรองสินค้าไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าของเรามันเป็นของที่ คัดแล้วนะคะ บางร้านเราไม่รู้นะคะสินค้าแบบไหนตัวจริงไปแต่ของวรดารับประกันด้วยเกียรตินะคะ นี่ค่ะมีแต่ลายงามๆนะคะ ลายงามๆสวยงามมากค่ะ สวยนะคะ นี่ค่ะ สวยไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิสวยพรีเมียมค่ะ350/4ค่ะ นี่เป็นผ้าพันคอนะคะ สวยงามเราไปทำเป็นผ้าเบี่ยงก็ได้นะคะ300/4จ้า350/4จ้า ผ่านไปนะคะ350/4นะคะ ช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้ว แล้วก็ทำเป็นของฝากของต้อนให้พี่น้องได้นะคะ นี่ค่ะหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะราคานี้ สวยงามค่ะ คนเราไม่ได้ไปหากันแต่ส่งความสุขให้กันได้นะคะมีของฝากของต้อนได้นะคะ ไม่ได้ไปกินเลี้ยงไม่ได้ไปพบปะสังสรรค์ก็ส่งให้กันได้นะคะส่งความสุขให้ซึ่งกันและกันได้ตลอดนะคะ350/5นะคะ350/5ค่ะ 350/5สวยค่ะไม่มีตำหนิรับรองไม่เหมือนของบางร้านนะคะของบางร้านจะไม่ละเอียดจะไม่งามแต่ของวรดารับประกันเลยนะคะ ของทุกอย่างคัดสรรมาแล้วนะคะ ของทุกอย่างคัดสรรมาแล้วนะคะดูขอบดูริมนะคะ ดูขอบดูริมดูการโค้งรับประกันนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ ของร้านวรดา ถึงร้านจะไม่ใหญ่หรูหราฝาคั่งแต่ของก็มีคุณภาพนะคะ ลูกค้าท่านใดซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังนะคะวรดาจะเป็นคนที่ว่า ค้าขายด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจนะคะ ค่ะ สนใจแคปหน้าจอหรือโทรหาวรดาได้นะคะ 0818725837 เบอร์โทรด้านบนนะคะ โอเคผ่านไป เนี่ยลายนี้นะสวยทุกลายลายมีแต่ลายสวยๆ หาไม่มีเลยนะคะในช่วงนี้ในเวลาวิกฤตนี้แล้วก็ไม่ได้ทอด้วยช่วงนี้ดำนาแต่อันนี้มันสินค้าที่ทอแล้วนะคะ ทอแล้วทอแล้วเก็บไว้ สวยค่ะใครซื้อไว้คุ้มค่าค่ะบ๊ายบาย คุ้มค่าค่ะไม่ขาดทุน ถูกซื้อแล้วเหมือนได้ฟรี นะคะ500/6นะคะ350/6นะคะ350/6จ้า350/6นะคะแคปหน้าจอได้ค่ะ สวยนะคะสวยมาก สวยจริงๆค่ะ ทับ6สวยละเอียดอ่อนนี่ก็สวยสวยสวยลายหมี่อันนี้เป็นลายหมี่ลายหมี่ไอโบราณ ลายเฟืองนะคะเฟืองฟัน พระเจ้าเรียกเป็นลายเฟืองฟันใช่ไหมคะเหมือนคล้ายๆฟันคนเนี่ยจะเป็นลายเฟืองมันจะมีเหลี่ยมมีเหลี่ยมด้วยนะคะ ลายเฟืองฟันนะคะสวยค่ะ ลายเฟืองฟันสวยมากนะคะเป็นเฟืองเป็นเฟืองแล้วก็เหมือนกับฟันคนเนี่ยเรียกลายเฟืองฟันนะคะ350/7นะคะ350/7ค่ะ แคปหน้าจอได้นะคะ350/7นะคะ สวยงามสุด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 นะคะ350/7นะคะแคปหน้าจอได้ นี่ งานละเอียด ผ้านิ่มค่ะเนื้อแน่นไม่ยุ่ยค่ะรับประกันนะคะ ลายเฟืองฟันมีผืนเดียวนะคะไม่ได้มีเยอะนะคะ ทั้งหมดนี้มีลายละผืนมีแค่ number 1กับ number 2นะคะ ที่2ผืนเท่านั้นนะคะ นอกนั้นมีลายละ1เพราะว่าสินค้า เก็บออกมาขายก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ ตอนนี้ยังทำนาอยู่ แต่สวยงามมากนะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอมาได้นะคะ ลายฟันเฟืองค่ะ ลายฟันเฟือง number 7นะคะ number 8นะคะ นี่ลายหมี่จตุคามนะคะ นี่ค่ะ ลายหมี่จตุคามสวยงามมากค่ะ ลายหมี่จตุคาม number 8จ้ะ
ใช่เอเบบี้
เออเฮ้อ
เอามันสิกี้ไป
number 8ค่ะ
เสื้อไหน มีแต่โมโทรมา
number 8นะคะลายหมี่จตุคามนะคะ สวยงามค่ะ number 8นะคะ ไม่มีใครเหมือนนะคะ แล้วก็ขายถูกๆนะคะ ปกติขาย 490 บาทนะคะ ตอนนี้ขายแค่ 350 นะคะ 350 มีขอบมีริมนะคะ มีขอบมีริมรับประกันคุณภาพนะคะ มีขอบมีริมนะคะ number 8 350 number 8นะคะ number 8 350 แคปหน้าจอได้นะคะ รอบนี้สวยๆสุดๆนี้นะคะนำมาเสนอสนใจแคปหน้าจอได้นะคะ แคปหน้าจอได้สวยงาม
เรื่องว่าไปอะไร
สวย number 8นะคะ โอเค ในคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนมากค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและสนับสนุนซื้อของนะผู้ FC ใจดีทุกๆคนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ